คุณผู้ชมครับหลังจากที่สาวกกิเลนผยองของเราได้ทำความรู้จักและก็พูดคุยกับทูชนานันท์ป้อมบุปผาไปแล้วนะครับอีกหนึ่งนักเตะที่แถลงข่าววันเดียวกันในการเสริมทัพเข้ามาสู่ในฤดูกาล 2015 ของสโมสร SCG Muangthong United ของเราคือไม้วัฒนาพลายนุ่มนะครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมจากสโมสรอยุธยา FC ในดิวิชั่น 1 เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนักเตะคนนี้น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับเขาใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีในการก้าวกระโดดจากดิวิชั่น 2 ขึ้นมาดิวิชั่น 1 และจากดิวิชั่น 1 ขึ้นมาไทยลีกโดยถูกจับตามองจากหลายสโมสรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม BEC Tero ทีมการท่าเรือรวมไปถึงทีมราชนาวีนะครับทุกสโมสรต่างจับจ้องตาเป็นมันในการที่จะเซ็นสัญญาเอาเจ้าไม้วัฒนาพลายนุ่มเข้าสู่สโมสรแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวตัดสินใจเลือกเล่นให้กับสโมสร SCG Muangthong United ของเราวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของไม้วัฒนาพลายนุ่มมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่น่าจับตามองคนหนึ่งของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้ามาฝากด้วยล่ะครับอยู่กับนักเตะใหม่อีกหนึ่งคนหลังจากที่คุยกับทูชนานันท์ป้อมบุปผาไปแล้วแนะนำตัวเองหน่อยครับไม้
ครับผมชื่อนายวัฒนา พายนุ่มนะครับชื่อเล่นชื่อไม้ครับ
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 25 ปีครับผม
ต้องบอกว่าแฟนคลับ SCG Muangthong United ของเราแล้วก็แฟนบอลชาวไทยถ้าเกิดไม่ได้ตาม D1 เนี่ยจะไม่ค่อยรู้ข้อมูลของไมค์สักเท่าไหร่ต้องย้อนกลับไปถามก่อนดีกว่าครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพที่แรกที่ไหนครับไมค์
ก็ที่แรกเลยเล่นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับทีมนครสวรรค์ FC ครับเป็นทีมจากD2ครับ
ใช้เวลาเล่นอยู่กับทีมนครสวรรค์ FC นานไหมครับกี่ปี
ก็เล่นอยู่2ปีครับแล้วก็ปีต่อมาก็เล่นปากน้ำโพก็เป็นทีมร่วมเมืองกันครับก็เล่นปากน้ำโพอีก2ปีครับแล้วก็9ปีที่ผ่านมาก็ก้าวขึ้นมาเล่นดิวิชั่น1ให้กับทีมอยุธยา FC ครับ
ก็แปลว่าใช้เวลาก้าวกระโดดแค่ปีเดียวในการเล่น D1 และอีกปีเดียวก็ขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดของเมืองไทยเลยต้องถามย้อนกลับไปว่าตอนแรกที่มีข่าวว่าสโมสรเมืองทองติดต่อไปรู้สึกยังไงบ้างเพราะจริงๆก็น่าจะมีหลายสโมสรติดต่อไป
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าเป็นทีมชั้นนำของเมืองไทยครับทุกอย่างดีหมดครับผมก็รู้สึกดีใจมากก็อยากที่จะมาร่วมทีมเมืองทองครับ
มีความกังวลไหมครับเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าความต่างของ D1 กับไทยลีกมันน่าจะพอมีช่องว่างความต่างอยู่นะ
ก็กดดันครับในความรู้สึกกดดันมากเพราะว่ามันดีหนึ่งกับไทยลีกทุกอย่างมันคนละอย่างกันหมดครับแล้วเรามาเมืองทองนี่คือเรามาเพื่อที่ต้องพาทีมให้คว้าแชมป์ให้ได้ อันนี้ก็เป็น แรงกดดันมากครับสำหรับตัวผม แต่ก็ จะทำให้ดีที่สุดครับ เมื่อได้มีโอกาส แล้วครับ ก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อช่วยทีมเมืองทองให้ได้ครับผม
ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดที่เล่นแล้วโชว์ผลงานได้ดีคิดว่าตำแหน่งไหนครับ
ก็ที่แรกก็เล่นมาก็คือมิดฟิลด์ตัวรับครับ
มีถูกจับโยกไปเล่นตำแหน่งไหนบ้างครับในช่วงที่เล่นดิวิชั่น1
ก็มีจับไปโยกเล่นเซนเตอร์ครับ ก็ ไม่เคยเล่น แต่ว่าโดนเป็นเหมือนไฟบังคับครับ ผู้เล่นบาดเจ็บหมด โค้ชก็เลยเอาไปเล่น ทีนี้เล่นดีโค้ชก็จั
เซนเตอร์ตลอด
บยาวเลยยันจบฤดูกาลเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะเห็นช่วงซ้อมแรกๆมีไปยืนเซนเตอร์บ้างคิดว่าจุดเด่นของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนครับไมค์
ก็การเข้าแย่งบอลครับผมว่าการตัดเกมอะไรเงี้ยครับผม การเอาบอลจากคู่ต่อสู้มาอยู่ในการครอบครองบอลของทีมเราครับ แล้วก็จ่ายบอลเล่นบอลง่ายๆครับผม ให้บอลง่ายอะไรประมาณนี้ครับ
เราจะเห็นได้นะครับว่าเมื่อมาซ้อมแล้วเป็นยังไงความซ้อมมันแตกต่างกับที่เราเคยซ้อมมาตลอดไหมฮะ
โหมานี่แตกต่างมากครับ ซ้อมก็ค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ ส่วนตอนนี้มัน pre-season นะครับ เหมือนเขาก็ต้องเน้นเอาแรงก่อน มันก็หนักอยู่ครับ หนักพอได้เลยครับ
เพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นยังไงบ้างเรามาเจอแต่สุดยอดนักเตะที่เก่งในแต่ละตำแหน่งของเมืองไทยเป็นยังไงบ้างฮะตามเขาทันไหมหรือว่าเราน่าจะปรับตัวได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ก็ตอนนี้ก็ มาช่วงแรกๆก็ยัง อันไม่ <laughs> ยังเหมือนแบบว่ายังปรับกับเข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยได้ แต่ มาซ้อมเป็นอาทิตย์แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะปรับเข้าหาพวกเพื่อนๆพี่ๆได้แล้วครับตอนนี้
ก่อนที่จะมานะครับ มีประทับใจนักเตะคนไหนของทีมเมืองทองอยู่บ้างแล้วหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าทีมเมืองทองก็ประทับใจพี่โก้ครับดัสกรทองเหลาเพราะว่าเป็น มิดฟิลด์ด้วยกันครับ เล่นอยู่ในแดนกลาง แล้วพี่โก้ก็มีชื่อเสียงมานานแล้วด้วย ก็เคยดูแกเล่นในทีมชาติอะไรเงี้ยครับ ก็ติดตามแกดูแกอยู่ครับ
ประมาณว่าเราเป็นเด็กเริ่มเล่นฟุตบอลแล้วก็เห็นเขาแล้วก็ไม่น่าเชื่อเวลาแป๊บเดียวเราก็มีโอกาสได้มาเล่นกับเขา
ครับผม
วันที่แถลงข่าวเห็นบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณสตาฟโค้ชที่มองเห็นความสำคัญจะพยายามพัฒนาตัวเองและพยายามช่วยทีมในการไล่ล่าแชมป์ ไม้ยังมองว่าตัวเองยังมีสิทธิ์ที่ต้องพัฒนาอีกใช่ไหมฮะ
ก็ผมว่าผมก็ ต้องพัฒนาอีกครับ เพราะว่าฟุตบอลผมว่า มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่ว่าเราหยุดแค่นี้แล้วเราจะหยุดเลย ผมว่ามันมองว่าเราต้องพัฒนาไปเพื่อที่ให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่ให้เราถ้าเราเหนือกว่าคนอื่น เราก็จะสามารถเอาชนะคนอื่นได้ง่ายครับ
เบื้องต้นมีส่วนไหนบ้างครับ body ร่างกายสูงอยู่แล้วแต่อาจจะต้องเพิ่มความหนา
ครับก็อาจจะเป็นความหนาครับ body ผมว่า แต่และพวกแรงปะทะอะไรเงี้ยครับก็ต้องเสริมพวก body ให้มากกว่านี้ครับ
ย้ายมาที่นี่สิ่งแรกก็คงต้องทำใจอยู่แล้วละว่าคู่แข่งขันเยอะภายในทีมไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยหรือนักเตะต่างชาติเองตรงนี้ทำให้เรากดดันไหมหรือว่าไม่อะมันเป็นความพยายามที่ทำให้เราต้องฝ่าไปให้ได้
ก็มีกดดันนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปว่าจะไปซีเรียสกับจุดนั้นครับอยู่ที่ว่ามานี่ก็คือผมไม่ได้ว่ามองว่า จะมาแทนใครผมมาเพื่อตัวผมเองครับผมก็เหมือนมาที่จะมาพิสูจน์ ถ้าผมดีจริงผมก็ยืนหยัดอยู่ที่นี่ต่อไปได้
ตั้งเป้าหมายในฤดูกาล 2015 ไว้ว่าอย่างไร
ก็ ขอให้ผมแบบมาเพื่อที่ ก็ที่บอกไว้ในตอนที่สัมภาษณ์นะครับก็อยากจะมาพิสูจน์ว่าตัวเองดีแค่ไหนดีพอที่จะยืนหยัดอยู่ในไทยลีกได้หรือไม่ มีความที่จะแล้วก็มีความสามารถที่จะสามารถช่วยทีมเมืองทองมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วก็จะพาทีมเมืองทองให้คว้าแชมป์ให้ได้ในปีนี้ครับ
แน่นอนครับคุณผู้ชมความต่างความห่างของดิวิชั่น 1 กับไทยลีกน่าจะมีความต่างอยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่านักเตะที่น่าจับตามองในการก้าวกระโดดแบบนี้ก็น่าสนใจว่าเพราะเขาสามารถปรับตัวตามคุณภาพของแต่ละลีกได้อย่างรวดเร็วนะฮะซึ่งเป็นบทท้าทายอย่างหนึ่งในการก้าวเข้ามาเล่นให้กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับนอกจากจะแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีมภายในทีมแล้วนั้นเขายังต้องพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอสำหรับเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเราแต่ข้อดีของเขาคือเล่นได้หลายตำแหน่งนี่ฮะอาจจะทำให้เขาได้เปรียบในการมีโอกาสจากดาแกนทารายิสในการสู้ศึกฤดูกาล 2015 นะครับมาดูนะครับว่าครั้งนี้สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะปั้นเพชรขึ้นมาประดับวงการอีกคนหนึ่งได้หรือไม่หลังจากที่มีแมวมองหลายต่อหลายสโมสรจับตาว่าคนนี้น่าจะก้าวขึ้นมาถึงกับขนาดติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เลยทีเดียวครับ เราต้องตามดูผลงานระยะยาวของไม้วัฒนาภายนุ่มนะครับยังไงเมืองทองทีวีของเราก็จะให้กำลังใจน้องๆทุกคนในการสู้ศึกฤดูกาล 2015 สู้ๆนะครับ